สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน
นั่งเลยค่ะนั่งค่ะพี่นั่งค่ะ
นี่นะคะ
มาแบบนี้
โอ้โห มาดูเค้กนะคะ
มาค่ะพี่
นี่เค้กนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาอยู่ทางนี้นะคะ
พอดีกินเค้กวันเกิดตั้งกัน นี่มีคุณยูด้วยคุณยูก็เกิดวันนี้เหมือนกัน กันเลย
บอก
ยำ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 
นี่
ถ้าก็กินไปแบบตอนแบบไงแบบไง
นี่นะคะ โอ
อิ่มส้องหมื่นอะไร
เค้กนะคะ น่ารับประทานมากเลย
ขอบคุณเค้กจากคุณแม่สมรนะคะ
อ๋อ ของคุณแม่สมรบอกอันใหญ่นี่นะ
พี่สมรไม่ใช่
พี่สมรพี่สมร
คุณแม่พี่สมร
อ๋อ
คนละคน
ยังไม่แก่ครับยังไม่แก่ยัง
นั่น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 
โอ
สวยอยู่
ส้ติกเกอร์สติกเกอร์
พี่สมร
ยังสวยอยู่
ยังสวยอยู่
ให้สติ๊กเกอร์คนนี้อ๋อให้แล้วเหรอ
อ๋อ
ให้แล้ว100 เหรียญน่ะ
พี่สมรนะผ่านอันสปานบอกเค้กนี่นะโอ้โห
ไม่ คุณสมรคุณสมรนี่นะไม่ใช่คนละคน
คุณสมรยัง
ก็นั่นแหละเข้าใจอยู่พี่สมรที่ผ่านสาวปานค่อยเข้าใจอยู่ที่ให้สติกเกอร์บ่อยๆนั่นแหละ
สาว
ที่ให้สติ๊กเรานั่นแหละ
จ้า
เมื่อกี้ไม่
ที่เราก็ให้
ได้
ถ้า
คอมเมนต์
โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดียว
โอ้ ใส่เสื้อสีเหลืองทีมสีเหลืองมาเลยนะ
เค้ก
มาทีหลังก็ขออวยพรให้ป้ามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยก้าวผ่านทุกปัญหาเด้อป้าเด้อ
มีตั้งหลายก้อน
อ๋อแก
โถมินน้อยนะคะ ดีใจตื่นเต้นกว่าเพื่อนเลยนะนี่มินน้อยนี่ โอ้โห ได้ฝ้ายสุกผูกแขนด้วย
เด็กป่าช่างแม่งขอบคุณมากสำหรับ
มินน้อยได้ฝ้ายผูกแขนด้วย
เกอร์
ไปเลยลูกยายเลยลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะที่ให้สติ๊กเกอร์วันเกิด
มาค่ะ FC มากินเค้กนะคะ มาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้ป้านะคะ
คือเหมือนที่ป้าบอกเลยบางครั้งบางที
เค้กกี่ปอนด์เนาะนี่ของคุณพี่เพชร
ป้าเห็นยาย เมื่อกลางวันเนี่ย
ของคุณพี่สมรนะคะ
ความรู้สึกป้ามัน ป้าก็เลยขอเบอร์แกไว้อยู่
นี่นะคะ นี่
คือเหมือนว่าอยากจะตามไปดู
ผ่านสาวปานมานะคะ
คือ มันคิดอยากช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงแต่ว่าอยากจะตามไปดูบ้านอยากจะตามไปดู
คุณพี่สมรนี้ใจดีใจบุญนะคะ
ตรงที่แกอยู่มันเป็นยังไง
เปียกเอ้ยอยากกินน้ำเปียกอยากกินน้ำ
คือได้
เอาให้หน่อยเอ้ย
วันนี้ก็ถือว่า
ให้เปียกหน่อย
ไปทำบุญพ่อเวทแล้วเหมือนกับว่า
เบะดาอยากได้ฝ้ายผูกแขนนะขอหน่อย
มัน
ขอหน่อยอ่ะ
บุญดึงเราไปให้ทำบุญอะไรประมาณนี้นะความคิดป้านะ
เอาเบะอยากได้
ขอบคุณมากค่ะทุกคนอะไรลูกอะไร
เอาไปทำเองสิวะแม่พี่
อะไรลูก
ขอฝ้ายเสือแขนเขาบอกว่าไปทำเองสิ
โทรศัพท์ไม่ชัดเลยสันมา
อ๋อ โอ้มินน้อยมีฝ้ายผูกแขน
สงสัยเครื่องร้อนก็ปิด Wi-Fi
เอ
ด้วย
อ นั่นแหละเบะบอกว่าเบะอยากได้
สร้างมา
มัดให้เบะหน่อย
ผู้ใดมาลักปิด Wi-Fi ข่อยบัด
เอาพุ่นเอาพุ่นเอา
โคตรโพ่
หนูมันให้
หนูมัดให้
ทำเลี้ยงค่ะทุกคน
มัดเลยค่ะแม่
มัดให้ มัดให้
มันสงสัย Wi-Fi
เลี้ยงหมาไปสองตัวหมาตัว
Wi-Fi
แม่ก็เป็นผู้อาวุโสก็มัด
เปิด
เออ มัดให้เลย
ขอบคุณพี่สมร
มาส่งผู้ใหญ่กินเค้กให้ป้า
จาก อเมริกานะครับสำหรับเค้กที่น่ารับประทานมากเลย
ให้ผูกแขนเหรอ
ให้ผูกแขนให้ป้าดา
ผูกแขนเราอยากผูกแขน
อร่อย
ป้าดาอยากผูก
เออป้าดาอยากผูกแขนนะ
ไม่ดา
ต้
นี่นะคะ
แขนให้แม่ดา
แม่ดาผม
จ้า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 
ร้านอยากผูกแขน
แม่ดาผม
ค่ะ ไปขอฝ้ายผูกแขนเขาก็เลยบอกว่าผูกให้แม่ดาหน่อยเขาบอก
ย่าชีกำลังตัดเค้กให้อยู่ค่ะนะทีนี้ก็นั่ง
เลยเลยค่ะ
นี่นะคะ FC คึกคักกันนะคะ อบอุ่นมากเลยนะคะ มาอวยพรให้ป้าเด้อค่ะ FC มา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 ร่วมกันอวยพรให้ป้าสวนผักนะคะ
กำลังตัดเค้กค่ะทุกคน ฮะ
เค้กป้าเอง
ผูกแขนให้พ่อ
นี่
เป็นที่รักของคุณโทนะ
โอ้
สาธุก่อนสาธุก่อน
ขอบคุณค่ะ
เป็นน้อย
เย้ได้แล้วได้แล้ว ไหนไหนของเบดาอยู่ไหน
มินน้อย
ฮะไม่ได้เหรอคะ โอ้ยของเบดาไม่ได้เลยเนาะ
หลังไม่ได้น่ะ
ใส่เสื้อสีเหลืองเป็นทีมเลยนะคะ
มาปูมาขี่มาแป๊บเดียว8 นาทีได้อยู่ก็บอก
โอ
ไม่ได้มาจับมือค่อยนะเนี่ย
้
น้อยนะมาจับ
เดี๋ยว
ตีจะ
นี่เบ้คำสายผูกแขนให้ป้าแล้วนะคะ
ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา
มา เรามาจับเอา
จับควบผมเด้อจับควบจับแขนให้พร้อมเด้อ
จับมา จับจับ
มือสองข้างเจ้าหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเงินหาฝน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงแข็ง่ปานฟ้ากล้าปานตะวัน
โอ้ ให้จับน้ำเน
ให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ครอบครัวของเจ้าขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ขอให้เจ้านอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแก่งแขนไปมาขอให้ได้เงินล้าน
โอ้ย
คานเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถิน
หนูไม่มีมือ อาสาธุ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวแม่คำใสก็จะหลงคาถาแล้วเนี่ย
เอาอุ้ยกวน
อะไรคะอะไรคะ
ครบไหมครบไหม ยังไม่ครบคนนะ
กินอะไรเนี่ยมากินตรงนี้
เออจะกิน
หลบหน่อยค่ะหลบหน่อยหลบหน่อย
อะไรนักหนาเนาะลูกเลย
อันนี้อบอุ่นเป็นพิเศษนะฮะชาวบ้านจาก
มีหลายก้อนอยู่
โอ้
บ้านสรศรีนะได้มาร่วม
อบอุ่นมากเลยเนาะ
นำเค้กมา Happy Birthday ด้วยนะ
Happy Birthday นะคะ
กินหรือยัง
มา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 
ให้ป้าด้วย
นั่นน่ะพี่พลอยพี่พลอยนั่งอยู่น่ะ
ก็ FC เหมาอีกทีละ หลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้า FC เลิกเหมาก็คงเลิกขายไม่เพราะเรายูทูบเบอร์เราก็ทานอยู่แล้ว
โอ้ เดี๋ยว
ไปเรื่อย
เราก็ขออันสุดท้ายก็แล้วกันนะ
ด้วย
เอาหมดเลย
เออให้หมดเลยเนาะ
อันนี้
ไม่มีจานไหมเดี๋ยวเอาตรงนี้ นี่แม่ดาก็จะได้แล้วนะคะ
อันนี้เป่ามาตอนเช้า
นี่นะคะ อ๋อเราเป่ากันแล้วเนาะ นี่ไงมาอีกแล้วนะคะ
ให้แม่เขากลับไปให้ลูก
เห็นไฟแช็กผมป่ะนะ
เห็นไหม
โอสั่งเราบอก
ได้ มันเป็นถุงใส่ช้อนมา
โอ้ย ของค่อยหมุนจังเลย ไปแล้ว
ไปถือก็ได้มั้ง ไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้
นี่นะคะ เค้ก
ไม่รู้
มา มินน้อยจะไปไหนคะ
ยังไม่ได้ ไม่ให้เล่นด้วยนะ
เออ ไม่ได้เล่นน้ำแล้ว ไม่เปิดน้ำให้เล่นแล้วพรุ่งนี้นะ ไม่เปิดน้ำให้มินน้อยเล่นละ
ขอโทษค่ะ ป้าดาก่อนเลย
เออ แม่บุญก็มา จำปาก็มา โอ้
ครับ
ค่ะ
กับกระดามาหาใหม่
ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
จ้า คุณแม่
คิดฮอดอยู่ได้ แต่บ่ได้มา
จ้า เดี๋ยวก็ได้มา เดี๋ยวก็ได้มา เห็นมีผู้ใหญ่ใจดีมีงานรำเยอะ
อ๋อ ครับ ครับ
จ้า ขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อที่มา
จ้า อย่ารบกวนนะ คนละบ่
อุ้ย มาโลด
ไม่ค่อยสบายไหมครับ
ค่ะ ฟังเสียงละ
กลับแล้วนะคะ
ค่ะ <laughs> ตกใจ ใจไฟบ่ ยามว่างๆ มาดินแน่เด้อ
ยังจะ
เออ สงกรานต์มาเล่นนำเดียวแน่เด้อ มาเล่น
ให้เจ้าไปประดา
ไปสิเลอเฝ้านา
วันที่ 15 ก็สงกรานต์บุญบ้านหมู่แปดเด้อ
โอ้
มีสงกรานต์มีแห่
ค่ะ ค่ะ
เอ็ดต้น บ่แม่นผ้าป่าใหญ่ดอก ผ้าป่าน้อย
ค่ะ น้อยหรือใหญ่ก็สำคัญหมดนั่นละ ไปไปไป โชคดี โชคดีค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขเด้อ อ๋อ มันคือมืดแท้ละของข่อยนะ เอา มันคือบ่เปิดไฟ มันแฮงมืดตัวนี้ ไป มาส่ง เดินทางปลอดภัยค่ะ แล้วค่อยเจอกันค่ะ บ๊ายบาย เดินทางกลับแล้ว อ๋อ ไปนี่ก็ได้นี่ ไม่ต้องถอยนี่ อ๋อ ไปเลย โค้งไปนี่ก็ได้นี่ <laughs> โอ้ย ดีใจสุดๆ เลยนะคะ ค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อพ่อผู้ใหญ่ ไป เราก็กลับกันนะคะ FC ส่งแล้วนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ